อันห้องน้ำเจ้านี่เจ้าเช็ดข้างนอกบ้านหรือว่าในบ้านดุ บ่ทางผู้ใหญ่ใจดีผู้เฮ็ดเฮือนให้บ่ เออเพิ่นก็เลยมาเยี่ยม
โดย
ฮะ หาไว้คอด ใช้จ่ายเลยมันก็ค่อนข้างสูงเลยเนาะอีหละสูงบ่
<coughs> ค่าเดินทางน้ำมันแหละมันสูง
โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าอยู่ในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไลด์บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยพ่อก็สไลด์ในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาเฮือนลูกปลาเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย เดินทางมาในมื้อนี้เนาะก็มา ดินมาอย่างน้ำน้องเพิ่นให้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากที่ว่า เฮาบ่ได้มาหาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมีข่าวมีทั้งผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยมาโอบมาล้มหรือว่ามา เยี่ยมมายามให้พี่น้องเนาะโดย กาทั้งผู้ใหญ่ใจดีผู้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ทั้งน้องเพิ่นให้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามทั้งลูกปลาเพิ่นเนาะก็มีคำแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับทั้งน้องปลาว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่ามีสิ่งใดแน่ที่เพิ่นแนะนำมาเนาะ ก็คือสิหลายอย่างอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องหากแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่า น้องปลาเพิ่นสิเฮ็ดตามคำแนะนำ FC เพิ่นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับผู้มีพระคุณต่อน้องปลาหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอาจังใดเพื่อบ่ชาติเสียเวลาครับโอบลมทักทายสำบายดีน้องเพิ่นก่อนเนาะโดย
สบายดี สวัสดีค่ะ
โดยสำบายดีสวัสดีค่ะลูกปลา น้องแพ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั่งอยู่คนหนึ่งคนเดียว
โดย
เนาะ
แบบนี้คอยอยากรับบรรยากาศได้อยู่กับลมนี่
อ๋อเขาว่ามีลมสินั่นเย็นแน่เนาะ
โดย
ฮ้อนบ่นะ
ฮ้อน
เฮ็ดหยังมากคือฮ้อนแต่คืออะไรคะย่อยฮะ
มันแดด
แดดแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยขนาดน้ำมันข่อยตั้งหม้อกระทะไว้สิมันผดน่ะ บ่ได้ใส่ตะไคร้เด้อ ข้างใส่แดดโลดได้
เอา น้ำมันพืชใส่หม้อกระทะนี้
โดย
ไปตั้งไว้กลางแดด
<coughs> โดย
ทอดไข่ได้เชย
ได้เชย
<laughs> ทอดได้สบ่นะ
ข่อยปะไว้สิมันผดบอก
ฮ้อนแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ แต่เก่ายังว่ามีบดแน่เนาะอีหล่ะเนาะ กินข้าวกินน้ำได้ลูก
กินแล้ว
กินแล้วแล้วยังกินมานี่
โครงกระดูกไป
โครงกระดูก <laughs> โอ้บ่แม่นเนื้อใช่บ่ลูก
กระดูกไก่ บ่
เป็นกระดูกมัน
เลย
อ๋อได้ยังว่าโครงกระดูกลูกละ
ไม่มีกระดูกเนาะข่อยกินสองเทื่อกินเกือบตาข่อยเสียกเลย
คาคอ
มันคาคอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่รู้โตนแท้ ใช้มันนี่ช่างคือเงียบแท้เพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดบ่ลูก
เพิ่นผัก
ผักบ่
มันบล็อกหมดแล้วทาบล็อก
บล็อกเบิดแล้ว ถ้าบล็อก
ด้วย
อ๋อยังเดือหลายบ่ที่บ่พอ
หลาย
หลายเติบ ทางนี้เพิ่นสิบ่ได้ก่อบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อลูก ทาง
ก็
ก็บ่
นะ
ตัวที่ว่าทางออกมา เฮือนครัวห้องน้ำนี่เนาะ เป็นได้คือว่าเพิ่นสิ เฮ็ดก่อเตาะเติมออกมาอีกบ่
โดยว่าสิเฮ็ดเรือนครัวนะ แต่เก่าอันน่ะก็ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำอีกเด้
เฮ็ดเฮือนครัวกับห้องน้ำอันห้องน้ำเจ้านี่เจ้าเฮ็ดข้างนอกบ้านหรือว่าในบ้านดุ
วางเรือนครัวเลยแหละติดกันเลยได้
อ๋อก็ถือว่าอยู่ในบ้านเลยบ่อนเฮือนครัวเลย
โดย
ก็ถือว่าอยู่ในเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดข้างนอกนี่ย่านบ่หรือว่าอะไร
บ่ได้ย้านเลย
อ๋อหากแต่ว่าทางแนะนำผู้ใหญ่เพิ่นบ่ ทางแนะนำผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าคำเกาะต่อเติมออกมา มันก็ต้องมีเฮือนครัวแล้วก็ห้องน้ำติดกันเลย
โดย
อ๋อ ให้พี่น้องเลย มามื้อนี้เพิ่นก็นั่งอยู่ผู้เดียวให้พี่น้องเลยเนาะหมู่คู่ก็จักไปทางไหนเบิดได้ลูก
เอื้อยมวยลงดำนา
ไอ้มวยลงดำนา
เอื้อยเตี้ยอยู่เรือน
เอาเราบ่ได้มาดิ่นนะบ่เดี๋ยวนี้ เป็นนี่ใด
เอื้อยเรามาเด้อ
ขาเอื้อยเรามาเราบ่ได้คอยมาดิ่นนำบ่
โดย
เรามีเอื้อยอยู่เป็นหมู่เลยเนาะ โดยให้พี่น้องแล้วเจ้าเราบ่ได้ไปดิ่นเพิ่นบ่ซะ
ไปบางทีก็
บางทีก็ไป
ไปก็ข้อยบ่ได้ซื่อๆ
เฮ็ดได้
ข้อยกระโดดขึ้นหลังเอื้อยเตี้ยพู้น
โอ้มันนี่ <laughs> ขี่โคมหยอกกันแน่นอนนางเนาะ
เอื้อยเตี้ยเลาหนักเลาอยากให้
แล้วก็เลยบ่อยากมาดิ่นน้ำบาดนี่
โดย
เขาว่าเจ้าไปดิ่นน้ำเจ้าก็ คือว่าเนาะเคยหยอกเคยหยังกันเนาะนางเนาะ
หยอกกันนี่หยอกจนหายกันพู้นแหละ
บ่เคยให้กันอยู่บ่สุมเจ้ากะ
หาย เคยเลย
เคยให้กันแบบรุนแรงอยู่บ่
หายกันเป็นเดือนสองเดือนมันจั่งได้ปากนำกัน
ปานนั่นเพิ่นบ่ดุ
นะ
อย่าไปให้กันจักเทื่อเด้อจักหน่อยสิบ่ได้ปะกัน <laughs> โดยพี่น้องเลยเนาะ เป็นนี่ได้เมื่อวานนี่คือว่าคนหลายแท้เพิ่นมาแต่ไสเฮือลูก
เคยมาแต่ฝั่งไทย
เพิ่นมาแต่ฝั่งไทย
โดย
อ๋อเพิ่นมากับไผลูก
หลายคู่จักบ่รู้ชื่อเขา
บ่ทางผู้ใหญ่ใจดีผู้เฮ็ดเฮือนให้บ่ เพิ่นก็เลยมาเยี่ยม
โดย
เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นอยู่จังหวัดหยังลูกรู้อยู่บ่
จำบ่ได้
จำบ่ได้บ่ได้ถามบ่หรือว่าได้
เพิ่นว่าอยู่แต่ข้อยจำบ่ได้
อ๋อเพิ่นว่าสิฟังอยู่แต่จำบ่ได้
โดย
อ๋อ เพิ่นมาดินมาเยี่ยมมายาม เอาแหละคือได้ยินข่าวว่าทั้งเพิ่นไปเบิ่งใบแจ้งเกิดเจ้าแล้วเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดหยังไงลูก
มันหลายอย่าง <coughs>
ได้อย่างให้เฮ็ด คือว่าให้เฮ็ดอันอิหยังเกี่ยวกับ สัญชาติไทยกับลาวบ่ลูก
บ่บัดน่ะพู้นแหละบัดข้อยทะเบียนเรือนบ้านย้ายไปตลอดชีวิตอยู่
เอา
ย้ายแล้วย้ายย้ายย้ายจักมันสิอยู่ทางใดกันแน่
เอออ๋ออ้าวแล้วเพิ่นให้ย้ายไปไสซะดุ
มันสิบ่ตรงกันแหละมันหลายข้อยก็บ่จักได้ข้อยก็
คือเพิ่นแนะนำบ่น่ะ
เลย
เดี๋ยวเจ้าสิเฮ็ดบ่ซะหรือว่าจั่งใด
เฮ็ดก็ให้เฮ็ดแล้วพู้นแหล้วข้อยก็
เฮ็ดก็ต้องพังเบิ่งทางเฮือนทางซ่านก่อนว่ามันสิไปทางใดอยู่จุดใดกันแน่จังซี่เนาะเอาให้แน่นอนซะก่อนจังซี่บ่
โดย
ก็คือว่าแหละคือตามที่ว่าแม่ไล่เบิ่งนี่เนาะก็คือบ่อนน้องอยู่นี่มันเป็นสามจังหวัดเลยแม่นบ่บ่ฮู้ว่าสิขึ้นกับจังหวัดไหนกันแน่ เออให้พี่น้องเอ้ย FC มาเยี่ยมมาซะเป็นได้สักความรู้สึกดีใจจนไห้บ่
โดย
ยังหายังหวัด ฮะหาไปคอด ไกลๆโอ้ <laughs> นึกได้อึ๊บ
จ้ะ
พุ่น <laughs> ไปไล่เอาก็ได้ลูก เลย
พาเที่ยงยังบ่ทันซื้อ
ฮะ
พาเที่ยงยังบ่ทันซื้อ
พากระจาดมันมาอัดเถียงนี่บ่
โดย
อ๋อมันขาดเบิดบ่
โดย
ฮอดยามฝนเนี่ยว่าฝนพระที่นะ มีหยังคือเห็ดงงแท้คืออิ่มหยังมาแท้
ชะอื้อเอาไปชะเอื้อบ่แม่น
เอื้อม
ชะเอ้อ
เสือ <laughs> โดยเป็นจังได๋ล่ะการที่ว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเป็นครั้งแรกความรู้สึกตอนน่ะ
<coughs> ดีใจตื่นเต้น <laughs> โดย
บ่ตื่นเต้นเลย คือข่าวว่าไห้นำบ่ แม่นบ่ไห้นะฮะ
โดย
น้ำตาไหลเลย
โดย
ดีใจที่ว่ามีทางผู้ใหญ่ เพิ่นมาเยี่ยมฮอดบ้านฮอดเฮือนเนาะ ผู้ที่ช่วยเหลือเฮาเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน แต่ถือว่าเพิ่นมาเยี่ยมยามเป็นครั้งแรก แม่นบ่ที่ FC มาหาจักเทื่อก่อนลงน่ะ
เราก็เทื่อเดียวนี่แหละ
เทื่อเดียวบ่ ที่ว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซาน โอ้ก็เลยดีใจเลยจนไห้
อืม
กั้นน้ำตาไว้บ่อยู่
นะ
เอ้ยโดยให้พี่น้องเลย เพื่ออะไรแค่ย่อยเราก็เลยฮ้อนแห้งมื้อนี้พี่น้อง
ข้อยสิอาบน้ำฆ่าเชื้อแล้วข้อยสิบ่ได้เปลี่ยนนะ
เอาเฮ็ดได้นะ
ข้อยสิอยู่ฆ่าเชื้อแล้วมันร้อน
อาบแล้วก็บ่ต้องเปลี่ยนเลยเปียกเลย
โดย
ป้าพอดีปอดบวมตายพอดี
บ่บวมข้อยเคยอยู่
แม่นสิบ่ไปอาบใส่อาบน้ำก๊อกบ่ค่ะน้ำหนอง
อาบน้ำก๊อก
อย่าว่าไปโหลดน้ำหนองนะอย่าไปเฮ็ดได้สิเด้อ
โอ้ บ่ไหวบ่ไหวใช่ข้อยย้านข้อยเป็นอันน่ะ
เขาอาบน้ำหนองบ่ได้ช่วงนี้มันร้อนชำน้ำต้มพอแล้วน้องปลาเอ้ย
ถ้าเบิ่งน้ำสร้างก๊อกก่อนนะเจ้าก็ไปอาบน้ำหนองก่อน
บ่ <laughs> โดยเอ้ามื้อนี้เนาะแม่ไล่ซื้อกล้วยมาฝากเด้อมื้อเด้อเป็นขนมทอดกล้วยไปพี่น้องอ้าลูกล่ะ
ขอบใจ
โดย
ข้อยกินอยู่แบบนี้
ฮะ
กินอยู่ข้อยมีกล้วยวะ
โอ้คำกล้วยนะกิน
โดยถ้ามันแล้วข้อยบ่กิน
เป็นได้บ่มักบ่มันนะ
บ่มัก
อ๋อมันเป็นได้ดุ
บ่ฮู้
บ่ฮู้มันบ่นิ่มบ่
เลย
ของกล้วยแล้วมันนิ่ม กินได้เลยอยากอะบีบลงบ่รู้
ข้อยยังข้อยอิ่มนะ
อิ่มเลย
ข้อยไปกินมื้อดีเด้อ
กินข้าว กินข้าวยาบางหนึ่งนี่เนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางเฮากลับมา มื้อนี้พี่น้องเนาะเห็น FC มาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็มาเบิ่งใบแจ้งกอบแจ้งเกิดน้องแน่บัดสิแนะนำให้เฮ็ด เกี่ยวกับ สองสัญชาติบ่อีหยังสักอย่างนี่บ่นางหรือว่าใดๆ
บ่ฮู้
อะไรตกลงเจ้าสิเป็น แบบไรสานี่ ตัดสินใจได้หรือบ่ ยังบ่ได้ เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะนางเนาะอนาคตข้างหน้าเนาะ หากแต่ก็เฮ็ดไว้ก็ดีคือกันเด้อลูกเด้อ เพิ่นแนะนำมาเฮาก็เฮ็ดไว้ก็ดีคือกัน มันก็บ่ได้เสียหายหยังเด้ เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ ผมหากแต่ว่า เรื่องใช้จ่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเนาะอีหละสูงบ่
<coughs> เออค่าเดินทางน้ำมันแหละมันสูงค่าเฮ็ดบัตรได้ยินเพิ่นว่า1,000เพิ่น
อ๋อ1,000แต่ว่ามันก็ทำสิแพงกับแพงค่าเฮาเดินทางค่ากินค่าอยู่เนาะอีหล่ะเนาะ แต่ตกลงนั่นคือทางเจ้าก่อนถ้าเฮ็ดนี่ถ้าเฮือนแล้วพุ่นถึงสิเฮ็ด กินกิน <laughs> ว่าอิ่มนะนั่นน่ะ ชิมอยู่ลูก
เอามาให้ได้ต่อขมิ้น
ใช่
นะ
น้องมีนบ่ ไม่ยังอะนะ
จะไปฮ้อนเลย เฮ้ยยามัน
มียังอันนี้นะ
จากแอมเฮานะ
สบายดีน้องมินตา
สบายดี
โดย
วิตามินซี
ยังเผื่อเอาไปตากแดดไว้ใช่น่ะ
มันจะฮ้อนคัก
แทนที่เพิ่นสิกินเย็นๆเพิ่นเอาไปตากแดดจนร้อนบ่ ดีแต่บ่ระเบิดอ่ะ อย่าเผาไข่เดี๋ยวมันสิระเบิด <laughs> เนาะใช้ชาลาบ้าไปทางได้คือเงียบแทบมันคือบ่เห็น
ในบ้าน
เพิ่นเมื่อบ้านบ่
นะ
อ๋อเพิ่นเมื่อบ่ได้นาง
เมื่อย
เมื่อเช้านี่ อ๋อเพิ่นสิมาอยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อะไรเจ้าสินอนกับไผสบแดงนี่
ข้อยนอนอยู่ในเตียง
มานอนเฮือไอ้เตี้ยว่าเดี๋ยวบัดนี้ไผสินอนเฮือเถียงหน้านี่
บ่มี
บ่มี โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อบ้านว่าซั่นติเพิ่นเมื่อเบียกบ่หรือว่าได้ลูก
มาจับสนมัน
โอ้เพิ่นปลูกมันนำบ่ เพิ่นปลูกมันนำว่าซั่นเนาะเป็นได้ทางนาเจ้ายังทันลำบ่เลยนี่
มีน้ำ
บ่มีน้ำ หาแต่ก้าละยาวเติบแล้ว พอดกได้เด้อบ่
โอ้ยมากินมันเลย
เออมีก้าบ่มีน้ำบัดนี้เนาะ บัดเวลาอันน้ำมีน้ำบักหลายๆตอนนั้นบักก้าหากะบ้าน
มา
เอ้ยพี่น้องเลย เอ้ากินบาทนี่ ซ้ำสดน้ำห้อนเข้าปากพอแล้วบาทนี่ แม่นบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อน
<laughs> เนี่ยเอาไปตากแดดไว้เนาะ สร้างเฮ็ดเนาะอีหล่าเจ้าก็ แซ่บบ่ลูก
เลย
มันเป็นคล้ายๆแบบใดแบบคล้ายรสส้มบ่
รสชม
เพิ่นอ่านว่าได้น้ำขวดมันนะ
วิตามินซี ยังวะ บ่เป็น
เอา <laughs> เป็นแต่วิตามินซี อ้าวเฮ้ยพี่น้องเลย
เพิ่นซื้ออยู่ไสวะ
เอาในหันค่านี่ เจ้าบ่ได้เคยซื้ออีกเทื่อบ่ได้หันค่า
บ่มี
แม่นซะบ่เอาอยู่นอกพุ่นใด
บ่เคยออกบ่ได้ไป
โอ้ บ่ได้ออกนอกจักเทื่อ เขาว่าในบ้านนี่เขาด้วยแต่ในบ้านนี่บ่มีบ่แบบนี้
อือ
โอ้อันนี้มันเพิ่นซื้อมาจากขานอกพุ่นเด้นอกแถวแกงกอกในห้างเซเว่นน่ะเด้ทางเข้าฮะ อึ๊บโอ้เบิดบาทเดียวบาทนี่ งานนี่ เกือบแค้น จนเอื้อมเพื่อนพี่น้องเลยขอโทษขออภัยว่าฉันต้องกินหลายอิ่ม โดยน้องพี่น้องเลย เฮ็ดจังได๋ชาวบ้านนี่ น้ำในบ่มีก็สิได้ กล้าก็สิยาวไปเรื่อยๆ <laughs> คักๆแล้วมันนี่เนาะ มีแต่เอื้อมกับเอื้อมมันนี่ โอ้แล้วมันนี่เป็นแม่ทางละทางเฮือนทางซ่านเจ้าละเพิ่นสิได้เอามาให้มีงบเข้ามาอีกอยู่บ่ว่าบอกบ่พอ
ก็คือสิมีอยู่บ่
เพิ่นได้แจ้งมาแล้วบ่
เดี๋ยว
โอ้แจ้งมาแล้วว่าซั่นเนาะ
บีบมันลิ้นได้กินอยู่
ฮะ
บีบมันลิ้นแล้วกินก่อนวะ
เดี๋ยวมันได้อะไรจังกิน กินข้าวแล้วมันกินก็กินต่อเพื่อนพี่น้องเลย
แล้วล่ะไปเชื่องไว้ก่อน
เห็นมันอยากว่าหาบนชอดไหมหาบนชอดมาเสียบไว้ไหม หาหอยไว้ทางไหนเด้บัดนี้ นำมือก็เฮ็ดเอาเลย อย่าเฮ็ดตึ๊บ หอยไว้ชูงแท้ทงก็ไม่หัวดิ อย่าไปลืมนะอีหล่ะ มัน
เลย
ไปหอยมันสูงแล้วมันไปลืมให้ยังน่ะมาเบิ่งนี่มันเสียไปเลยเว้ย โดยเนาะว่าสั่งใดก็ให้น้องเพิ่นอาบน้ำอาบในก่อนอากาศร้อนแห้งมานี่ เนาะอาบน้ำน่ะสิได้พักผ่อนบ่นี่
เลย
โดยว่าซั่น นี่ก็นี่ท่าสีซบแดงปล่อยแล้วให้พี่น้องเพิ่นไปกินก็นี่ออกบ่ได้สีปากเพิ่นบัดนี้ จืดอีกแล้วทุกคน <laughs> โดยเนาะป้าสางนั่นกับแม่ลาสิได้กลับนะจ๊ะเนาะโดยก็ดีมกดีใจด้วยล่ะเด้อที่ว่ามี FC เพิ่นมาเยี่ยมมายาม แล้วเพิ่นก็ได้แจ้งว่าสิต่อเติมออกมาบ่เพิ่นเป็นคนเว้าบ่ คุยอย่างไรก็เพิ่นนะเอ้าลองเว้าอยู่
อือฮึ
คุยเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
เป็นอยู่ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นผู้ใหญ่มาเยี่ยมมายามมันก็มีหลายคำแนะนำเนาะนางเนาะที่ว่าเพิ่นแนะนำทั้งลูกปลาเข้ามา หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยหากแต่กายังบ่ทันได้ ตัดสินใจว่าน้องจะเอาจังใดกันแน่เนาะ รอให้เติบโตใหญ่ขึ้นกว่านี้ซะก่อน จังค่อยว่าเรื่องอนาคตข้างหน้า
เนาะ
ว่าจะดำเนินกับชีวิตตัวเองแบบใดแน่ <laughs> เป็นได้เหรอ <laughs> ตื้นตันแห้งดีใจหลาย เป็นยังสักคือว่าไปอัน แล่นกอดเอื้อเตี้ยว่าเถื่อมันแห้ง อายบ่นั่นน่ะ อายหรือว่าดีใจแบบใดนั่นน่ะ หืม คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเอาเจ้าไปเป็นลูกบุญธรรมบ่ไปบ่ ฮะ อ้าวเพิ่นฮักแพงเจ้าว่าอยากได้ลูกปลาเป็นลูกบุญธรรมว่ะ เพิ่นว่า แบบอยากดูแลเจ้าเด้แบบว่าอยากดูแลให้เจ้าเป็นลูกบุญธรรมเพิ่น ยังดีแล้ววะมีผู้ฮักผู้แพงวะ เห็นบ่ล่ะ
อืม
ใครกว่ามีคนสร้างได้หลาย โดยป้าสามีไล่สิได้กลับไปซะเด้อเนาะสิบ่รบกวนลูกแล้วบัดนี้
อืม
โดยสำบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดี สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าลุง โดยเนาะโอเคสำหรับพี่น้องไอ้ผู้น้องเพิ่นก็เอาขนมไปไว้เนาะ แล้วก็เพิ่นสิไปอาบน้ำว่าซั่นว่าเพิ่นฮ้อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ โดยอาจังใดก็คือเว้าน่ะเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งFC F อย่างเพิ่นมาหาเนาะกับทางผู้ใหญ่ใจดีผู้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ลูกปลาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยเพิ่นก็ มาเยี่ยมมายามเนาะแล้วก็ แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะสิ่งที่ลูกปลาเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็แนะนำมาว่าซั่นเนาะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอาจารย์สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแน่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ